นี่ขยะอย่างแกน่ะเตรียมตัวตายได้แล้ว ผู้ฝึกหัดระดับหกสิบอย่างนั้นเหรอ เจ้ากีโดไปลุยเลย เจ้ากีโดฉันเลือกแกช่วยไปเอาชนะแทนฉันทีสิ เออเออ นี่แน่เป็นยังไง เอออะไรกัน เออสิงโตทองคำมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย พวกแกนั่นแหละที่จะเป็นฝ่ายตายแทนน่ะ เออได้โปรดอย่าฆ่าพวกฉันเลยนะ เป็นไปไม่ได้ อ้าอย่าตามมาเจ้าสิงโตบ้า แกมันเป็นปีศาจ เฮ้ออะไรนะ เออเออ เปล่าผมไม่ได้พูดอะไรนะ ฟูซานปะทะสิงโตทองคำโดนสิงโตทองคำน็อกเอาด้วยการตะปบเพียงครั้งเดียว เออพอได้แล้วปล่อยพวกเขาไปเถอะนะ วันนี้ฉันเห็นแก่พี่ของฉัน ถ้าเกิดยังมายุ่งกับพวกเราอีกครั้งแล้วก็มันจะไม่จบด้วยการสั่งสอนแค่นี้แน่ เออครับไปแล้วครับ พวกเราจะไม่กลับมาอีก เฮ้เจ้ากีโด วันนี้ฉันจะให้รางวัลแกเป็นเนื้อชิ้นใหญ่พิเศษเลย เป็นยังไงล่ะ ว้าว เนื้อชิ้นใหญ่พิเศษอย่างนั้นเหรอ คิดแล้วฟินจังเลย ของเหลวสีทองก็พร้อมแล้ว ฉันสามารถจัดการได้ สองพันห้าร้อย กิโลกรัม ด้วยความแข็งแกร่งนี้ พื้นฐานของฉันจึงสามารถแสดงศิลปะการต่อสู้ได้ในที่สุด เอาล่ะ ดูดซับพลังฉี ตอนนี้ฉันได้ดูดซับพลังฉีทั้งในโลกและสวรรค์ มันเร็วเกินไปที่จะไประดับแรกหรือเปล่า เออ โห นี่มันสุดยอดไปเลย ทลายขั้นเข้าสู่ระดับสามในชั่วข้ามคืนเลย เออหลิงเฟิงตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอ อ่าตื่นแต่เช้าเลย ใช่แล้วพี่ ฉันพร้อมสำหรับการเข้าสอบสถาบันหลิงกุยแล้ว